สวัสดีครับพบกับผม LnM เก้า Point นะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Dragon Raja วันนี้จะมาพูดเรื่องของการทำอาหารเมนูลับนะครับซึ่งมีชื่อว่าไข่นึ่งทะเลนะครับไข่นึ่งทะเลนะครับวัตถุดิบก็จะมีดังนี้นะครับเป็นไข่เห็ดปลาทะเลน้ำลึกแล้วก็สาหร่ายนะครับทั้งหมดนะครับเอามาอย่างละหนึ่งนะครับเมื่อเราได้วัตถุดิบนะครับให้เรานำนะครับวัตถุดิบไปสับนะครับปุ๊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 บสับให้เข้ากันนะครับเมื่อเราสับเสร็จแล้วนะครับให้เรานำไปคลุกเคล้านะครับในการคลุกเคล้านี้นะครับเราจะใส่เครื่องปรุงไปด้วยนะครับก็จะมีเกลือนะครับเกลือหนึ่งขวดนะครับแล้วก็ซอสเครื่องปรุงนะครับหนึ่งขวดใส่เสร็จแล้วปุ๊บนะครับให้เรากดคลุกเคล้ากันเลยครับเสร็จแล้วเรารอน้องแป๊บหนึ่งนะครับให้น้องคลุกเคล้าให้มันเสร็จก่อนนะครับเมื่อน้องคลุกเคล้าเสร็จแล้วนะครับน้องก็จะไปนึ่งนะครับซึ่งในการนึ่งนะครับในครั้งนี้เราก็จะใส่เป็นซีอิ๊วนะครับซีอิ๊วเป็นเครื่องปรุงใส่ซีอิ๊วไปหนึ่งขวดนะครับในกระบวนการนึ่งนี้นะครับจะมีมินิเกมนะครับให้เราเล่นนะครับเป็นเกมธรรมดาทั่วไปนะครับง่ายๆนะครับถ้าเราเล่นมินิเกมสำเร็จนะครับการทำอาหารของเราก็จะราบรื่นนะครับก็คือจะมีโอกาสสำเร็จสูงนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับขึ้นอยู่กับเครื่องปรุงแล้วก็วัตถุดิบที่เราใส่ขั้นตอนต่างๆนะครับว่าถูกหรือเปล่าถ้าถูกก็มีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้านะครับถ้าเราเล่นมินิเกมไม่สำเร็จนะครับหรือว่าผิดพลาดกระบวนการใดกระบวนการหนึ่งนะครับใส่เครื่องปรุงผิดพลาดนิดหนึ่งนะครับทั้งหมดนั้นก็จะ over นะครับก็คือเกมก็คือเราต้องทำใหม่ทั้งหมดนะครับในสุดเราก็เล่นมินิเกมเสร็จแล้วนะครับเราต่อไปเราไปประเมินกันเลยนะครับไปลุ้นกันกดประเมินปึ้งเรียบร้อยครับสำเร็จนะครับก็คือตึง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 ไข่นึ่งทะเลนะครับเสร็จแล้วเมนูแรกของเรา ครับเป็นไงบ้างครับสำหรับเมนูแรกของเรานะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจคนทำคลิปด้วยนะครับขอบคุณครับ